ดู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 โอ้โห ดูเจ้ากัปตันที่มาขี่เจ้าแมงป่องมาเลยนะเนี่ยหายไหน โอ้ เดี๋ยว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 ไปด้วยโอ้โหดู ว้าว ดู โอ้โห ออกไปออกไปเจ้ากัปตันออกไปโอ้โหเจ้ากัปตันไม่ยอมออกเห็นไหม ดูแมงป่องไปไม่ไหวติดกัปตันโอ้กัปตันตกแล้วฮ่าฮ่า ไปเจ้าของ โอ้โห ว้าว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 โอ้โห ไปเลยลูกพี่ลุย นี่ฮ่าฮ่าฮ่าว้าว ชูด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 ูฮ่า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 พอแล้วข้าหนักฮ่าฮ่า ว้าว ไป elephant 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 ยูฮู ว้าวดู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 ฮ่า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  วู้ฮู้ว้าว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 ฮ่าฮ่าฮ่า ต่อไป buffalo มากับ เว นอโอ้โห ว้าวดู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 โอ้โหเป็นไงชิลเลยฮ่าฮ่าฮ่า สบายมากฮ่า ว้าวไม่มีอะไรสบายไปนั่งกับควายอีกแล้วฮ่าฮ่าฮ่า ไปเจ้าไดโนเสาร์คอยาว โอ้โห ไม่มีใครมาขี่ข้างตัวเลยนะเนี่ยฮ่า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  สบายเราไปเลยโอเค ฝากกดติดตามด้วยนะเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบายยูฮูฮ่าฮ่าฮ่า